สานฝันก่อนตาย แจ๊ค เชิญยิ้ม ควงเมียทำสิ่งนี้ก่อนตาย ป่วยคู่ ปอดติดเชื้อกระดูกเปราะ หญิงอภิสรา ควงสามีแจ๊ค เชิญยิ้ม ถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานครั้งแรกในรอบ 13 ปี ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ของไฮโซสาวบิวออนจิรา โดยทั้งคู่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในวันนี้มาก เพราะถึงแม้จะไม่ได้เป็นงานวิวาห์ที่จัดขึ้นจริง แต่ก็เป็นภาพที่วาดฝันไว้มาตลอด หลังจากที่ฝ่ายชายเคยขอแต่งงานมาแล้วเมื่อ 13 ปีก่อน กระทั่งมีเหตุให้ต้องยกเลิก เพราะปัญหาสุขภาพของทั้งคู่ ถามว่าความรู้สึกในวันนี้เป็นยังไงบ้าง หญิงตอบว่าสำหรับหญิงมันรู้สึกดีใจมากนะ ที่ได้ใส่ชุดแต่งงานสักที มันเป็นความฝันของเราทั้งคู่ หลังจากเมื่อ 13 ปีที่แล้ว ลุงแจ็คเคยขอแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้แต่ง เพราะเราล้มป่วยกันทั้งคู่ ก็ต้องรักษาตัว แจ็คบอกว่าแต่สำหรับผมเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากสำหรับผู้ชายอย่างผม ไม่เคยคิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้ แต่มันก็เป็นความฝันของเราที่อยากจะแต่งงานกันสักครั้ง เคยวาดฝันไว้ว่าอยากจัดงานแต่งริมทะเล เป็นงานแต่งเล็กๆ มีเพื่อนๆไปร่วมงานเลี้ยง แต่ด้วยสุขภาพเราไม่ดีก็ต้องรักษาตัวกันก่อน ถามว่าสุขภาพของทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง แจ็คเผยว่าสำหรับผมตอนนี้ต้องกลับมารักษาปอดอีกครั้ง ตอนนี้กินยาได้ 4 เดือนแล้ว เหมือนว่าอาการมันกำเริบอีกครั้ง ทำอะไรก็เหนื่อย พอไปตรวจจึงพบว่าโรคเก่ามาอีกแล้ว จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะรักษาหายขาด 100% แต่ก็สามารถกลับมาเป็นอีก ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง หญิงบอกว่าสำหรับหญิงตอนนี้เป็นห่วงเรื่องกระดูก ใจเราสู้เต็มร้อยนะ แต่ร่างกายเราไม่เต็มร้อย ด้วยโรคไต มันทำให้ค่าพาราไทรอยด์มันสูงขึ้น ปกติคนทั่วไปค่าพาราไทรอยด์จะอยู่ที่หลักร้อย แต่ของหญิงมันทะลุไปหลักพัน ทำให้กระดูกเราเปราะ กระดูกหักง่าย อย่างที่เห็นกัน ถ่ายละครอยู่ดีๆ หัวเข่าหลุด ตอนนี้หญิงรอการผ่าตัด ปรึกษาพี่บุ๊กดนุพร เพราะพี่เขาเป็นคนจัดการ พาหญิงเข้าโครงการ แต่ตอนนี้พี่บุ๊กยุ่งๆกับการเมืองอยู่ รอให้พี่เขาว่างก่อน ค่อยปรึกษาพี่เขาอีกที แต่ confirm นะคะว่าเราทั้งคู่ยังทำงานได้เหมือนเดิม อย่างวันนี้เราก็มาถ่ายแฟชั่นให้ของน้องบิวออนจิรา แจ็คบอกว่าสำหรับผมลุงแจ็คยัง confirm ทำงานได้เหมือนเดิม แข็งแรงดีแล้ว คุณหมอบอกว่าในปอดไม่มีเชื้อแล้วนะ เอ็กซเรย์ปอดออกมาไม่มีเม็ดฝ้าเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกดีใจมาก ถามว่าเห็นว่าอยากใส่ชุดแต่งงานก่อนตาย คำนี้ก็ค่อนข้างแรงนะ หญิงได้ตอบว่าสำหรับหญิง หญิงมองว่าทุกคนต้องตาย หญิงไม่เคยกลัวตาย เราทั้งคู่นอนจับมือกัน แล้วบอกกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน เวลาทำบุญก็ขอพร ขอให้สุขภาพแข็งแรง การใส่ชุดแต่งงานถ่ายภาพคู่ มีภาพพรีเวดดิ้งติดฝาผนังบ้านสวยๆ วันนี้หญิงได้ภาพนี้แล้ว จะเอาไปขยายใหญ่ใส่กรอบ ภาพออกมาสวยมากๆ